แล้วเถ้าแก่เขาอยู่ที่ไหน
นี่ตะโนด
อ๋ออยู่แถวนี้เองเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
บ้านไม่ตะโนดอยู่นี่แหละ
อยู่อยู่บ้านหมีเนี่ยเนาะ
จ้ะของบ้านนี่
อืม เหมาะเลยนี่มันมีแอ่งน้ำตรงนี้พอดีเลย เนาะ เนี่ยถ่าย
นี่ มันนี่มี ป่า
ผมก็ถ่ายผมเห็นแล้วผมชอบถ่ายไง
ครับ
แล้วก็เอาไปลงวิดีโอไปลง YouTube อ่ะ
จ้ะ
เนี่ย ไปลง YouTube 2,000 ตัวเนาะ
จ้ะ
แล้วเรานับยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่เนี่ย
นับตอนฉีดยา
อ๋อ
จับนี่คู่
เราจะรู้ว่ามันกี่ตัว
จ้ะ
ก็ตอนฉีดยาแล้วก็นับ
ตอนนี้ไม่รู้หรอกว่าจะกี่นับไม่ถูกหรอก
เออพอฉีดยาแล้วเรานับใช่ไหม
จ้ะ
พอนับแล้วทีนี้พอเรามาให้มันมาไล่ทุ่งปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะรู้ไหมว่ามันหาย
ไม่รู้
นะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
จ้ะ
อืม
แล้วตายก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
แล้วคนขโมยรู้ไหมไม่รู้เหมือนกัน
รู้อันนี้รู้แต่เขาไม่รู้
มันจะหิ้วไปเลยเนาะ
มันอยู่ใครเองโชว์ไว้เลยให้เห็นได้เลย
<laughs> มันหิ้วไปเลยนะ
เอาไปเลย
อืม
ถ้าอยากไปว่างงานไม่ได้หรอกเอา สองตัวสี่ตัวแล้วก็ว่าไป
อืม
ห้าหกตัวไม่ได้นะ
อืม แล้วเขาขายไหมเขาเวลาคนมาขอซื้อเขาขายไหม
ขายก็ถูก
ขายเหมือนกัน
จ้ะ
เขาขายเป็นคู่หรือขายทีละตัว
ขายทีละตัว
ตัวมันเท่าไหร่ได้ไม่รู้
ตัวละ60 บาท
เอาไม่แพงหรอเนาะ
จ้ะ
โอ้ยแต่ไม่กล้าทำเว้ย
นั่นทำไมไม่กล้าทำนั่น
ซื้อไปก็ไม่กล้าทำ
ตัวผู้ผู้ใหญ่
ตัวผู้เหรอ
ครับ
รู้ได้ยังไงว่าตัวผู้ตัวใหญ่
มันหางมันจะงอนงอน
หางมันเนี่ยนะมันจะอ๋อมัน
มีงอนอยู่สองเส้น
เหรอ
จ้ะ
แถวนี้มีไหมเนี่ยแถวนี้มีไหมตัวผู้มีไหมมีตัวเมียทั้งนั้นเลยเหรอ
นี่ตัวผู้นี่นี่นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงตัวผู้อ๋อไอ้ที่หาง
จ้ะ มีงอนสอง
งอนงอนแงกแงกเนี่ยนะ
จ้ะ
อืมคือหางมันจะโงงขึ้น
จ้ะงงคือ
โอ้ยอย่างนี้ก็คล้ายๆนะ
จ้ะ
อ๋อดูง่ายอะเนาะ
ดูง่าย แต่ตัวเมียเนี่ย
อืม
หางยาวเกลี้ยงเลยนี่
อันนู้นมันไปไหนกันมันจะเคลื่อนไปไหนเนาะไปหาของกินนึงไง
กินแห้งมันร้อนมันวิ่งลงน้ำ
อ๋อพอมันร้อนก็วิ่งลงน้ำหาน้ำ
จ้ะ จ้ะ
เออเว้ย
ต้องไปไล่มันต้องวิ่งมาเป็นของมันเองมัน
อืมอืมอืม อืม
อะไรมันตื่น
อืม
มันไปแค่ต้นไม้ต้นกล้วยมันก็กลับมาคืน
อืมอืมอืม
พอเราก็ลงไปหากิน
แล้ว แล้วเวลาเราไปเลี้ยงเนี่ยนะสมมติว่ามันมีข้าวสุกๆอยู่เนี่ย ข้าวกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วมันจะเข้าไปกินของเขาไหม
เขาไป
ข้าวเหมือนกันใช่ไหม
เอาตะข่ายกันอ้อมเลย
อ๋อเราต้องเอาตาข่ายกั้นไว้เลยถ้าไม่งั้น
จ้ะ
ของก็เนาะ
จ้ะเขาจับ
อืมเออ แล้วเราก็โทษเขาไม่ได้เพราะเราเลี้ยงอะเนาะ
โทษเขาไม่ได้โทษตัวเองดิโทษตัวเองปล่อยลงไป
อืม ใช่แต่นี่เว
ถ้าไป ลงทุนตรงนั้นก็บึ้มไปเลยสูงเลย
อืม นี่เวลาเรามาเลี้ยงนี่เราไม่ต้องเสียค่าที่ค่าอะไรไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องเจ้าของสถานเขาบอกเลี้ยงไปเลย
อืม
เขาใส่คนนี้อัพมาสวนไง
เหรอเขาว่าไง
คนนี้ เลี้ยงมันเถอะ
อ๋อเลี้ยงไปคือเขาชอบอยู่แล้วให้มันกินกุ้งหอยปูปลาน่ะ
อะไรหรอก กินหอยเชอรี่
หอยเชอรี่มันกินข้าวอ่ะ
แล้วก็เขาลีเขาเรีย มันก็มาก
อืม ใช่ไหม
แล้วเขาจะไปก้นด้วยที่เขาหวันไป
อืม อืม อืม
มันเก็บไข่ด้วย
ใช่ใช่อ๋อนี่แสดงว่า คือบางทีเขาคนนั่งขับรถไปขับรถมาเขาไม่รู้หรอกว่าเป็ดนี่เขาเลี้ยงเขาขายหรือไม่ขายบางคนน่ะบางคนเขาว่าเลี้ยงไว้เอาเก็บไข่อย่างเดียว
จ้ะเก็บไข่
เออแล้วเวลามันไข่เนี่ยเราจะไปเก็บยังไงเนี่ย
เก็บได้เรา
อ๋อมันไข่ในนู้นนะไม่ใช่ไข่ข้างนอกนะ
จ้ะ ไข่คือกันทั้งนอก
ข้างนอกก็มีใช่ไหม
จ้ะเก็บได้สี่ไข่เนี่ยเวลา
โอ้แล้วเราก็ต้องตามดูด้วยนะ
ตามดูตรงนั้นมันเข่าปากก็แม่นแล้วไข่แหละ
อ๋อถ้าเป็นข้าวปลานี่คือมันไข่แน่นอน
จ้ะตรงน้อยเขาก็นายังไงก็ไข่แหละ
อ๋อ แล้วเราก็ตามเก็บเอา
ตามเก็บ ที่ละสี่ลูกห้าลูก
อืม
ผมเผลอได้ถุงยางขนาดนี้ 3 ถุง
เหรอ
4 ถุง
แล้ว
แล้วนี่ต่างหาก
อืมแล้วพอเราไข่แล้วเจ้าของก็ให้เราไปขายกินไหม
ขาย
ให้ขายใช่ไหม
ไข่เยอะขาย
อืม
ใครเจ้าของนาก็ให้เจ้าของนาไป
อ่าอ่าอาอ๋อถ้าเป็นธนาคนไหนก็มาก็
ให้เขาไป
ถ้าเป็นเจ้าก็ให้เขาไปซะ
จ้ะ
เพราะเขาให้นาเราเลี้ยงเป็ดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เรื่อง เนี่ยตัวผู้หางมันเตย
เออนี่หางนี่
ตัวใหญ่
ตัวผู้เนาะ
จ้ะ
อืม กำลังแต่งตัวรอนะ
นี่
<laughs> อืม
นั่นตัวหนึ่ง ตัวใส่ขนใส่ขน
เออนี่ เห็นแล้วใส่ขนอยู่นะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
อืม